สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาพูดคุยถึงเรื่อง การศึกษานอกระบบนะครับ สำหรับผู้ที่จบม สาม เราไม่สามารถเรียนต่อในระบบได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าต้องมาทำงานช่วยครอบครัว เลี้ยงดูครอบครัวนะครับ วันนี้โอกาสทางการศึกษาก็เปิดให้อย่างกว้างขวางนะครับ วันนี้ผมก็จะมี จอนะฮะทีวีนะ เปิดให้ดูถึงหลักสูตรด้วยนะครับ การเรียนของกลุ่มธรรมนำชีวิตเนี่ยหรือเรียกอย่างว่าเป็น มหาวิทยาลัยชีวิตเนี่ยนะในส่วนของของทางโลก ที่เราต้องการที่อยากจะมี ใบประกาศมีปริญญาเพื่อเป็น ใบเบิกทางสำหรับการทำงานสำหรับเกียรติยศชื่อเสียงนะในสังคมก็มีความจำเป็น นะฮะ อยู่ที่บ้านทำงานทำการก็ก็เรียนได้นะครับ คราวนี้ก็จะพา คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เข้าสู่ รายละเอียด การเรียนนี่เราจะเรียนผ่านนะครับ เรียนผ่านทางมสทนะครับ เรียนผ่านทางมสทนี่เรามีจอนะ จอที่จะ ให้ คุณผู้ฟังนะครับคุณผู้ชมได้ได้ชม นะ โอ้มันหลุดไปนะครับไม่เป็นไร นี่ เป๊ะเลยไหมครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้เป็นการเรียนโดยนี่ครับ หลักสูตรที่เปิดสอนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็จะมีหลักสูตรนี่ฮะ ศิลปะ ศิลปศาสตร์ศึกษาศาสตร์วิทยาการจัดการนิติศาสตร์วิทยาศาสตร์สุขภาพเศรษฐศาสตร์ นะมนุษย์นิเวศศาสตร์รัฐศาสตร์ เกษตรศาสตร์และสหกรณ์นิเทศศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ คราวนี้เราจะมาดูหลักสูตรนะครับ หลักสูตรการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างนะฮะ หลักสูตรการเรียนการสอนนี่ครับ อันนี้จะเจาะลึกนะครับสักสองสาขาที่น่าสนใจนะฮะ มนุษย์นิเวศศาสตร์นี่ครับ นี่ฮะ มนุษย์นิเวศศาสตร์นะครับ มีสองสาขานะครับ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะฮะ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเอก อาหารโภชนาการและการประยุกต์ ต่อมานะครับหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตเอกพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวนี่น่าสนใจนะครับ นะ นะครับ คุณสมบัติเนี่ยครับที่จะศึกษาได้ ก็คือสำเร็จการศึกษามัธยมตอนต้นม สาม หรือเทียบเท่า นะ แล้วก็ประกอบอาชีพมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปีหลังจากสำเร็จการศึกษา หรือจะเป็นว่า สำเร็จม สาม นะครับ มีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีนะครับ หรือสำเร็จการศึกษา ม สาม นะครับแล้วก็ผ่านการอบรมหลักสูตร ในระดับประกาศนียบัตรที่ทางสภารับรองนะ ตรงนี้เราก็อาจจะหาหลักสูตรที่เป็นประกาศนียบัตรแล้วเข้าไปอบรม ก็ได้นะครับ ต่อมาสำเร็จการศึกษาตอนปลายม หก หรือเทียบเท่า แล้วก็ปวส อันนี้เป็นชื่อ พัฒนาการมนุษย์และครอบครัวได้ศิลปศาสตร์บัณฑิตนะครับสสบวงเล็บพัฒนาการมนุษย์และครอบครัว คราวนี้เรามาดูนะครับเนื้อหา เนื้อหา ที่จะเรียนนะครับ มีอย่างไรบ้าง คราวนี้สำหรับกรณีนะฮะบางคนที่ยัง ไม่มีคุณสมบัติตรงตามนี้นะครับอย่างน้องๆที่ที่ กำลังเรียนอยู่นะครับเราก็จะลงมาเรียนเป็นสัมฤทธิบัตรไปก่อนก็ได้นะครับ นี่ฮะตามนี้โครงการสัมฤทธิบัตร นะฮะ เรียนรู้ตามอัธยาศัย เรียนได้ตลอดชีพไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยและวุฒิการศึกษาขอเพียงอ่านออกเขียนได้ นะฮะ รุ่นรุ่นตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่แปดสิบแปดนะครับ รุ่นที่แปดสิบแปด นี่ นะครับ สัมฤทธิบัตร ซึ่งตอนนี้ก็มีนักศึกษาที่สนใจนะครับ ไปสมัครตอนนี้สามคนแล้วนะครับ ก็จะรวบรวมให้ได้อีกสัก เจ็ดแปด คนแล้วก็จะเชิญเจ้าหน้าที่นะของมสธเนี่ยมาทำการรับสมัคร นะครับ สำนักทะเบียนและวัดผล ผลการเรียน ปฏิทินบริการ นี่ครับ คุณสมบัตินะครับ สำเร็จการศึกษามัธยมตอนต้นนะม สาม เพราะงั้นท่านเรียนได้นะครับ เรียนได้ เรียนได้ หลักสูตร ที่เปิดสอน นะครับ เรามาดูว่าหลักสูตรที่เปิดสอน
ใช่ไม่ไม่ไม่เอ่อไปจากที่หน้าต่าง มาเลย ไม่มาเลยอ่ะ
ค่าใช้จ่ายนะครับมันก็ก็ไม่แพงนะฮะค่าใช้จ่าย นะค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับถ้าเรียนหนึ่งชุดวิชา ก็แปดร้อยบาท นะบำรุงการศึกษาห้าร้อยค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อย ค่าชุดวิชารวมวัสดุการศึกษาอีก หนึ่งพัน รวมเป็น สองพันสี่ร้อย นะครับ แต่ถ้าเราลงสองชุดวิชาก็ สามพันสี่ร้อย ลงสามชุดวิชาก็ สี่พันสี่ร้อย เท่านั้นเอง นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายในการ สมัครเรียนสัมฤทธิบัตรนะครับซึ่งไม่จำกัดอายุไม่จำกัดคุณวุฒิเนี่ยก็ชุดวิชาละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ยกเว้นชุดวิชาที่มี วัสดุเพิ่มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ ที่มีเพิ่มเติม ฝ่าย ปฏิทินการศึกษา